ครับ สวัสดีครับ ชาว YouTube ทั่วประเทศทั่วโลกเนาะ โอ้ มื้อนี้วันตรุษจีนเนาะ ว่าน่ะ โอ้ย วันตรุษจีนอาหารเพียบมื้อนี้ เอา แจ่วฮ้อนตินี่ แจ่วฮ้อน หอยหวาน เทิงเนื้อย่าง โอ้
ทะเล
อันนี้หยังนี่ เขาเอิ้นไอ้
กุ้งแช่น้ำปลา
กุ้งแช่น้ำปลาติ ทางนั้นกุ้งพุ้นน่ะ เทิงกุ้งย่าง มื้อนี้
ย่างกุ้ง
รวมญาติย่อมๆ รวมญาติย่อมๆ เป็นจั่งใดผู้ซอยนบ กับป๋าใหญ่
โอ้ย ได้บีตั้ง
เอ้ย
กำลังศึกษาใน
โอ้ย
โทรศัพท์อยู่ว่า
เต ยูทูบเต
รวยแบบไหน
โอ้ ศึกษายูทูบเพื่อน เอา ไฟย่างกุ้งเขาได้เป็นจั่งใดพุ้นน่ะ หลาน มีแต่หลานสุดที่รักพุ้นน่ะ เอา ย่างกุ้งคุ้มย่างหนักเลย เดี๋ยวก็สิลงไปสมุทรปราการนะนี่ <laughs> เดินทางไกล เอา ฉลองก่อนเฮา ฉลองก่อน แซ่บพุ้นน่ะ กุ้ง ฝีมือ โอ้ย
ย่างมันก็แซ่บ
เอา ชาวยูทูบ โอ้ กดติดตามเลยครับเด้อ พุ้นน่ะ มีแต่ร่วมญาติวันตรุษจีนเนาะ เอา
ร้านหนึ่งเอา
ร่วมญาติ ร่วมญาติย่อมๆ
ร้านหนึ่งมันก็ได้ตัวแม่หลายอยู่นี่ แก่ เมืองเขา
FC เนาะ พุ้นน่ะ เชิญ FC มากินนำตัวพุ้นน่ะ โอ้ เป็นตาหน่าย
เป็นตาแซ่บ
ฮะ แซ่บแล้วเนาะเฮา
แซ่บ
เออ มาที่นี่หมดเด้นี่ แต่มาหมดหลายกว่านี้เนาะ โอ้ย มาหาแม็กเราก็สบายแล้ว มาหาแม็ก
เลี้ยงให้เยอะเลย
ฮะ โอ้ มาศึกษากับป๋าเราสิเลี้ยงงัวพันธุ์ใด สิเลี้ยงงัวเลี้ยงควายติ เอา
เลี้ยง
เออ เป็นไงเฒ่าแก่รถเกี่ยว หมานบ่ปีนี้
เรียบร้อยดี
โอ้ย เรียบร้อยเห็นบ่ หมาน หมาน
เพราะว่ามันเป็น
บ่หมานกับหมานคือเก่า
สะสม
แม่นบ่ รถเกี่ยวหลายเด้ซุมื้อนี่ ถ้าเฒ่าแก่แมคโครก็รถหลายไปแต่ไหนคือกันเว้ย
ขายของในสวนของเลี้ยง
เป็นไงตีเล็ก สายจวดจ้าด <laughs> มากินข้าวกับคุณย่าเนี่ย เอา ตรุษจีนเฮาเนาะ ฉลอง ฉลอง รวยรวยรวยทุกคนตัว
ใส่มะระนั่นเลย ใส่มะระเยอะ
พุ่นน่ะ พี่สาวใหญ่เด้ พี่แดงพุ่นน่ะ มาแต่ชลบุรี ศรีราชาเฮาพุ่นน่ะ เออ ฮะ เออ
ขายได้เนาะ
โอ้ผู้ซอยโอดเป็นในที่ไหนออกมาติ เจ้ บ่น่ะ ลูกชายสุดที่รักหลานชายนี่หนุ่มเอกนี่เป็นได เดี๋ยววันนี้เป็นไฟบำรุงรักษารถเด้อบัดนี้ บ่น่ะโอ้ย
เดี๋ยว
เออ
นั่ง
โอ้ บ่น่ะสองสาวกำลังสิ ย่างกุ้งแม่นบ่ทั้งบักหอยหวานเป็นจั่งใดนี่มิว่าคุณหลานทั้งสองเฮ้ยเป็นตาหน่าย แซ่บตัวเฮามื้อนี้ บ่น่ะ เป็นตาหน่ายมื้อนี้ ร่วมญาติย่อมๆแม่นบ่โอ้เฮาตุ๊ดจิกติฮะเออเอาตุ๊ดจิก ตุ๊ดจีนตุ๊ดจีน
กินดี
มื้อนี้ตุ๊ดจีนเนี่ยมื้อนี้พุ่นน่ะย่างกุ้ง
เออก็ว่า
เป็นจั่งใด
กิน
ผู้ซอยเนาะวางใดตุ๊ดจีน
เป็นหนี้ต้องใช้
ตุ๊ดจีนเฮาก็เต็มที่คือเก่า
ตุ๊ด ลาวเนาะเฮาก็กินอยู่นำกันบ้านๆนี่ล่ะ
<laughs> พุ่นน่ะ
อย่าไป
คุณย่ามาแล้วเอา วันนี้ตรุษจีนตรุษจีนคนไทยคนลาวเมาคือกันแม่นบ่ ม่วนคือกันพุ่น
เนี่ยน้องนอน
เออแล้วเรากินเขาแล้ว
นั่งไป
เป็นในบกม่วงน้อยใหญ่แล้วบัดนี้
น้ำจิ้มเฮ็ดแล้ว
โอ้ย
ตักแบ่งเป็นสองอันนั้น
พุ่นน่ะ กุก
เคยกินบ่แม่หอย
คุณสงบเชฟภัตตาคารนี่
หอยอีหยังวะ
หอยหวานหอยหวานแซ่บ แซ่บ
ย่างบ่ได้เนาะมันจังอัน
หอยหวาน โอ้ ว่าน่ะเป็นไดบัดนี้เฮา เป็นไดกุ๊กมื้อเบอร์หนึ่งแม่นบ่นี่กุ๊กเบอร์หนึ่ง สิเฮ็ดหยังบัดนี้ ซอยจุบ่ได้สิเฮ็ดแจ่วฮ้อนแม่นบ่
แจ่วฮ้อน
แจ่วฮ้อนมื้อนี้วันพระเด้อบ่แม่นวันเน้นนะ
วันพระห้ามกินดิบ
วันพระมื้อนี้สิบ่ได้ซอยจุมื้อนี้พุ่นน่ะพี่สาวใหญ่มา โอ้ หยังนั่นกุ้งแช่น้ำปลาติ เอา
แช่น้ำปลา
กุ้งแช่น้ำปลาพุ่นน่ะโอ้ยผู้อยู่ชลบุรีสิได้กินบ่บัดนี้ <laughs> มาขอนแก่นเนี่ย มาขอนแก่น เป็นไงปลาใหญ่นี่ คือส่งนางเถิงจุ้ยอยู่เอ้าเอ๊ะเป็นไง มาละ มาเป็นเชฟกระทะเหล็กให้แน่เนี่ย
เออแรง
ฮะ
แรงมันเสื่อนอยู่ดอก
เด้ยังแห้งตื่นอยู่เนาะเออ ว่าน่ะผู้บ่าวเอะเอ้ย เอามาเบิ่งดู
กะหล่ำหัวนั่น
มื้ออื่นไปนำบ่มื้ออื่น โอ้ไปนำได้เป็นหยัง
คุณสะระแหน่อยู่คุณก็มี
พุ่นน่ะ มันก็สิได้รับจอบเนาะ อาหารเพียบเลยมื้อนี้
รู้เขาดังด้วย
โอ้ย้อนแสง เมื่อรถเกี่ยวเฒ่าแก่รถเกี่ยว
ดังเจ้าเต่าหน่อยมาตั้งอยู่แล้ว
เฒ่าแก่รถเกี่ยวนี่ต้อง
พี่โหระพาอยู่พี่แม่แต่แม่ก็ได้ถุง
ซอย
เจ้าหอนเจ๊
ซอยจุบ่ได้แจ่วฮ้อนอย่างเดียว
เออนั่นแหละแล้วก็มีหอยหวานน่ะเอาไปย่าง เต่าหน่อยย่างดังแล้ว
อันนี้มันเผ็ดเวอร์มากเลย
เปิดขึ้นไปบ้านนั้นเออเปิดแล้ว
โอ้ยปลาเอาอีก
พุ่น
น้องปลากินแบบ
โอ้
เผ็ดสะใจครับ
คือ ดีแท้วะเนาะ แนวกินหลาย
ภัตตาคารใหญ่มาเอง
เออภัตตาคารใหญ่มาเอง
เสียบเสียบ
คันตัวกินแบบนี้มันสิบ่อ้วนติฉันกินซุมื้อเนาะ
อืมอ้วน
ป๊าด
ว่าไหนมัน เขาสินั่นจอยลง
ได้เลยมั้ย
แหมกระเป๋าตุงติกระเป๋าตุงไว้
เขาสิจอยลง
กิน
อ้วนยังไงพี่เจ้ามันติจอย
มีแต่รวยรวยรวยกระเป๋าตุงเนาะ
กระเป๋าสิจอยลง
เฮาตรุษจีนแล้วมีแต่รวยรวยรวย
ยังแม่ บ่จอย ว่า
กินยังสิ
นั่นคันนี้มองกระเตมันก็ได้อยู่แต่ว่าคันอยู่
บ่
ก็ว่า
มันอาชี
ไง
พรับเหมาแล่นดินมันก็ไง
ไปมองในเขามาตักเออ
ธรรมดา
กินยิ้มเราไม่
ไง
มองในจงให้เขามาตัก
บ่น่ะ เอา
เดี๋ยวเขาจะบ่
ยัง
เสียหลายอยู่จั่งสิมานี่พุ่นน่ะ
จกอันนี้ ยากนำโตดนำยังว่าจก
มาตักเอาเลยวันนี้มาเอาโลดกันตุกแล้ว
ไม่ยังร้อง
บัดนี้ไอ้เสียหลายที่ไหนมาเด้ป๊อปปี้
ไม่รู้ไม่ว่ากินไม่เกี่ยว
มารุ่นหมู่ต่อบ้าน
ฮะ
ขึ้นนี่ก็มารุ่นหมู่
ไป
ฮะ
เออพี่จ้าคุณได้ที่ปากที่ของเก่าล่ะจากของจากของ
อิหยังก่อข้าวจี่ติ โอ้บ่แม่นข้าว
ไปเฮียไปเฮียเฮีย
เคียบ
เขาเจียบเขาเจียบก็ปลาเฮีย
ข้าวเคียบเทิงปลาหมึกเทิงปลาแห้งติเอา
ไปเฮียจังไหนมันมาตัวใหญ่เป็นตาเสียบแท้คนเครื่องเขาโคตรเครื่องเขาเจียบเครื่องมันดู
เป็นจั่งใดเฒ่าแก่รถเกี่ยว มีทุกอย่าง
เป็นยาวคน